น้องๆ คะ เรามาจัดกลุ่มสิ่งของให้เท่าๆกันกันค่ะ มีเบอร์เกอร์อยู่ สิบสอง ชิ้น เรามาจัดกลุ่มกลุ่มละ หก ชิ้นกันค่ะ หนึ่ง สอง มีเบอร์เกอร์อยู่สองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีเบอร์เกอร์อยู่ หก ชิ้น ลองจัดกลุ่มกลุ่มละสี่ชิ้นกันต่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีเบอร์เกอร์อยู่สามกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีเบอร์เกอร์สี่ชิ้นค่ะ เรามาจัดกลุ่มของสิ่งของให้เท่าๆกันกันต่อค่ะ มีเฟรนช์ฟรายอยู่สิบกล่อง มาจัดกลุ่มกลุ่มละห้ากล่องกันค่ะ หนึ่ง สอง มีเฟรนช์ฟรายสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีเฟรนช์ฟรายห้ากล่องค่ะ เรามาลองจัดกลุ่มกลุ่มละสองกล่องกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเฟรนช์ฟรายห้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มมีเฟรนช์ฟรายสองกล่องค่ะ เรามาจัดกลุ่มสิ่งของเท่าๆกันกันต่อค่ะ มีฮอทดอกสิบแปดชิ้น เรามาจัดกลุ่มกลุ่มละสามชิ้นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีฮอทดอกอยู่หกกลุ่ม ในแต่ละกลุ่มมีฮอทดอกสามชิ้น ลองจัดกลุ่มกลุ่มละเก้าชิ้นกันค่ะ หนึ่ง สอง มีฮอทดอกสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีฮอทดอกเก้าชิ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ